สวัสดีครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเบิ่งแม็คโครครับพี่น้อง เนื่องจากว่าผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ พี่น้อง ว่า ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม ถ่ายวิดีโอแม็คโครคันนี้นะครับลงคลิปแล้วปรากฏว่ามี ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ เขามาเบิ่งเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันมื้อนี้ผมก็เลยขออนุญาต ลงอีกสักคลิปหนึ่งนะครับผมเนื่องจากมันก็บ่ได้เกี่ยวข้องอิหยังกันกับ ช่องปานใดดอกครับ เพราะว่า เทิงเดินตลาดแหน่เทิงมาเฮ็ดลาบก้อยแหน่จั่งซี้นะมันก็บ่ค่อยเข้ากันปานใดกับแมคโคร ผมก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าผมสิขออนุญาตลงอีกสักคลิปหนึ่งเนาะครับ เบิ่งว่ามันสิเป็น จั่งใดเนาะครับ เพราะว่า จากคลิปที่แล้วนี่คือยอดวิวมันสูงนะครับผม ผมเลยมาขออนุญาตถ่ายอีกสักคลิปเนาะครับพี่น้อง ครับผม ซึ่งเป็นแมคโครที่ ทาง บริษัทหรือว่าโรงงานเขาเจ้าซื้อไว้โอ้แมคโครคันนี้คันใหญ่เด้ครับพี่น้อง คันใหญ่แรง แมคโครคันนี้ยี่ห้อฮุนไดครับ ซื้อมาแล้ว บ่เคยได้ใช้งานจนเบิ่งล้อมันครับพี่น้อง ล้อขึ้นสนิมครับ โอ้แมคโครคันนี้ โอ้คันใหญ่คักอยู่เดะครับพี่น้องนี่คันนี้ คันใหญ่แรงครับ ล้อขึ้นสนิมหมดแล้วครับ พามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้นี่ ว่ารถแม็คโครนี่บ่เคยได้ใช้งานเลยครับพุ่น มันมืดจนเป็นสนิมหมดแล้วครับ ยี่ห้อฮุนไดนะครับฮุนไดนี่เป็นยี่ห้อที่ประเทศเกาหลีใต้เขาผลิตใช้ แล้วก็จำหน่ายออกต่างประเทศก็มีหลายคือกันนะครับแต่ส่วนมากก็สิใช้ในประเทศครับ ผลิตใช้เองอะนะครับพี่น้อง เดี๋ยว สิพาเปิดเข้าไปเบิ่งข้างในครับว่ามันเป็นจั่งใด คลุมผ้าขาวเนาะก็เป็นตาย้านเนาะห่ามึงเอ้ยบาด ครับพี่น้องเดี๋ยว สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับว่ามันเปิดได้บ่ เปิดได้บ่น้อนี่ โอ้เปิดได้ครับพี่น้อง เปิดได้ครับ พาย่างเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ มีหยังแหน่ล่ะครับอยู่นี่ โอ้มีกุญแจพร้อมแหม บ่เคยขับมาก่อนเดะครับพี่น้องนี่ ผม บ่รู้จักดอกครับ โอ้คันใหญ่แรงครับพี่น้องข้างในครับ บ่มีหยังดอกครับครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับพี่น้อง นั่งเบิ่งโอ้นั่งดีเลยครับ ข้างใน นี่ก็สิเป็น control อิหยังมันต่างๆนานาเนาะครับพี่น้องอันนี้ผมบ่รู้หรอกครับบ่มีความรู้เรื่องรถแม็คโครครับ ครับพี่น้อง อันนี้ก็จักปุ่มอิหยังแหน่เป็นปุ่มอิหยังแหน่ล่ะครับเนี่ย บ่รู้คือกัน ครับ แม็คโครยี่ห้อฮุนไดนะครับ ของ เฒ่าแก่เพิ่นซื้อ มาไว้ใช้งานแต่ว่าบ่เคยใช้งานจักเทื่อครับพี่น้องมื้อนี้เลย มาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ครับคันใหญ่แฮงครับพี่น้องคันใหญ่หลาย ยี่ห้อฮุนไดครับ มีอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้องยี่ห้อดอทสันคันสีส้มครับแต่ว่าไซส์จะเล็กกว่านี้ คันนั้นจะเป็นรถคีบนะครับพี่น้อง ปุ่นจอดอยู่ปุ่น เบิ่งครับพี่น้องคันใหญ่แฮง ซึมขึ้นสนิมหมดแล้วครับโอ้ อันนี้ก็เป็นกองไม้นะครับพี่น้อง กองไม้เอาไว้ถ้าเผาทำความร้อนนะครับของ โรงงานนะครับ ของบริษัท เดี๋ยวพามาเบิ่งคันนี้ครับอัน ยี่ห้อดอทซัน พุ่นมีหมานอนเฝ้านำครับขาว ครับ นั่นแหละ ดีใจหลายบ่พ่อ ดีใจบ่ นอนเฝ้ารถแมคโครไปมึง หมาเกาหลีครับพี่น้อง <laughs> ครับ อันนี้นี่มือตัวนี้นี่บ่แม่นมือจกดินนี่ครับพี่น้องเป็นมือคีบนะครับ เป็นมือคีบไม้เพราะว่า อันนี้นี่เพิ่นสิเอามาใส่ ไว้ถ้าคีบไม้นะครับพี่น้อง ใส่ไว้ถ้าคีบไม้ขึ้นรางเผานะครับ ครับยี่ห้อดอทซันครับ สงสัยสิมีการแกะแบตนะพี่น้องมันจั่งใดครับเนี่ย ครับ โอ้ยสนอกสนิมกินหมดครับผมซื้อมาไว้หลายปีแล้วบ่ใช้จักเทื่อ ใช้งานอยู่ดอกครับแต่ว่ายังบ่เห็นพอเวลาเขาเจ้าใช้บ่เห็นจักเทื่อ ซื้อมาใช้สมบุกสมบันแรงครับ คันนี้ใส่คีบไม้คันนั้นนี่บ่เคยเห็นใช้เลยครับพี่น้อง เปิดได้บ่น้อครับเบิ่งกันนะ โอ้เปิดได้อยู่ครับ โอ้ ข้างในก็ประมาณนี้คันนี้นี่น่าจะใหม่กว่านะครับนี่ทางในนี่ใหม่แฮงครับนี่ โอ้ยางใหม่เลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งสภาพครับ สภาพนี่ยางใหม่เลยครับนี่ มีเทปด้วยนะ ทางในมีเทปพร้อมครับโอ้คันนี้สภาพดีครับพี่น้อง สภาพอย่างเอี่ยมเลย ครับ ลงใหม่กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องไว้จะ รถแม็คโครไว้คีบใหม่ มีหมาน้อยนอนเฝ้าหนึ่งตัว ขาว ครับพี่น้องกับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมแล้วคลิปหน้ามีอิหยังมาให้เบิ่งก็สิ พยายามหา ถ่ายมาให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งนะครับผม Sakon Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะเข้าหนาวแล้วครับพี่น้อง ใกล้สิเข้าหนาวแล้วครับอากาศก็ เริ่มเย็นใบไม้เทิงเขานะครับพี่น้องก็สิเริ่ม ร่วงแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้พาเบิ่งแม็คโครเนาะ โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ติดตามชมไปเรื่อยนะครับว่าสิพาไปเบิ่งอิหยังแหน่ มีหยังก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมทางบ้านได้เบิ่งวิถีชีวิตของคนเมืองนอกนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เนื่องจากว่าผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับพี่น้อง ว่า ในคลิปที่แล้วนะครับที่ผม ได้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอแม็คโครคันนี้นะครับลงคลิปแล้วปรากฏว่ามี ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับเขามาเบิ่งเป็นจำนวนมากนะครับผมก็บ่เข้าใจคือกันมื้อนี้ผมก็เลยขออนุญาต ลงอีกสักคลิปหนึ่งนะครับผมเนื่องจากมันก็บ่ได้เกี่ยวข้องอิหยังกันกับ ช่องปานใดดอกครับเพราะว่า เทิงเดินตลาดแหน่เทิงมาเฮ็ดลาบก้อยแหน่จั่งซี้นะมันก็บ่ค่อยเข้ากันปานใดกับแม็คโคร ผมก็บ่เข้าใจคือกันแต่ว่าผมสิขออนุญาตลงอีกสักคลิปหนึ่งเนาะครับ เบิ่งว่ามันสิเป็น จั่งใดเนาะครับเพราะว่า จากคลิปที่แล้วนี่คือยอดวิวมันสูงนะครับผม ผมเลยมาขออนุญาตถ่ายอีกสักคลิปเนาะครับพี่น้อง ครับผม